บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมในสติปัฏฐานทั้งสี่คือตั้งสติพิจารณากายเวทนาจิตธรรมได้มีพระพุทธาธิบายไว้ในพระสูตรใหญ่แห่งสติปัฏฐานตั้งต้นแต่อานาปานปัปพะคือข้อว่าด้วยลมหายใจเข้าออกในหมวดกายานุปัสสนาคือตั้งสติตามดูพิจารณากายและได้มีอีกพระสูตรหนึ่งที่ได้แสดงสติปัฏฐานทั้งสี่ตั้งสติพิจารณา กายเวทนาจิตธรรมโดยยกเอาลมหายใจเข้าออกเป็นทางปฏิบัติตลอดทั้งสี่ข้อคือการปฏิบัติตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียวนี้เป็นสติปัฏฐานได้ทั้งสี่ข้อเพราะฉะนั้นลมหายใจเข้าออกนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทุกคนสามารถกำหนดตั้งสติดูลมหายใจเข้าออกสำเร็จเป็นสติปัฏฐานได้ตั้งแต่ข้อกายต่อไป ข้อเวทนา ข้อจิต และข้อธรรมเป็นการปฏิบัติต่อเนื่องเพราะฉะนั้นวันนี้จะได้จับอธิบายแนวปฏิบัติ สติปัฏฐานทั้งสี่ข้อนี้โดยอาศัยตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นที่ตั้งทุกคนมีลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของตนเองอยู่แล้วเป็นประจำจึงให้ปฏิบัติในเบื้องต้นตามที่ตรัสแนะนำไว้ในพระสูตรคือเข้าสู่ ป่า โคนไม้ เรือนว่างอันเป็นที่เรียกว่ากายวิเวกสงบกายข้อนี้เป็นจุด ต้องการแม้ว่าจะไม่ อาจไปสู่ป่าสู่โคนไม้ หรือเรือนว่างได้ก็ปฏิบัติทำจิตนี้เองให้มีป่ามีเรือนมะมีโคนไม้ มีเรือนว่าง ในจิตใจให้เป็นป่าเป็นโคนไม้ เป็นเรือนว่างในจิตใจคือทำจิตใจให้สงบไม่กังวลถึงสิ่งต่างๆถึงบุคคลต่างๆที่เรียกว่าเป็นบ้านหรือเป็นหมู่ชนแต่ให้ว่างจาก สิ่งต่างๆจากหมู่ชนจากที่ไหนก็ได้อันเป็นที่ที่ตนอาจจะหาได้ในวัดก็ตาม เช่นในที่นี้หรือในบ้านของตนเองก็ตามแปลว่าสร้างความเป็นป่าความเป็นโคนไม้ ความเป็นเรือนว่างในจิตใจคือให้จิตใจนี้ ว่าง ให้สงบสงัดดังนี้ก็ใช้ได้และนั่ง ขัดบัลลังก์ คือขัดสมาธิหรือเมื่อไม่สามารถจะนั่งในอิริยาบถไหนเช่นนั่งพับเพียบก็ได้นั่งบนเก้าอี้ก็ได้แต่ว่าให้พยายามตั้งกายตรงทำสติให้ตั้งอยู่เฉพาะหน้าไม่ให้ฟุ้งซ่านไปข้างไหนโดยมีสติให้ใจเข้ามีสติให้ใจออกหนึ่งหายใจเข้ายาวก็รู้ว่า อะไรให้เราหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้อะไรให้ว่าเราหายใจออกยาวสองหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าเราหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าเราหายใจออกสั้นอันลมหายใจเข้าออกนี้เมื่อยังไม่ได้ปฏิบัติย่อมเป็นไปโดยปกติเรียกว่าหายใจทั่วท้องคือหายใจถึงท้องที่พองขึ้นเมื่อหายใจเข้าและยุบลงเมื่อหายใจออกซึ่งพระอาจารย์ได้ตั้ง จุดสำหรับกำหนดไว้ สามจุดเมื่อหายใจเข้าจุดแรกก็คือปลายจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนจุดกลางก็คืออุระหรือทรวงอกภายในและจุด ที่สาม ก็คือนาภีและในขณะหายใจออกจุดที่หนึ่งก็คือนาภีจุดที่สองก็คือ อุระหรือทรวงอกข้างใน จุดที่สามก็คือปลายจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนสำหรับปลายจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนนั้นทุกคนอาจรู้ได้ด้วยความกระทบของลมเมื่อหายใจเข้า และเมื่อหายใจออกลมจะกระทบที่ลมจะกระทบที่จุดนี้ทำให้รู้ได้เพราะฉะนั้นจึงกำหนดลมหายใจได้ที่ การกระทบเมื่อหากจะจัดเป็น อายตนะภายในภายนอกที่มากระทบกันก็จัดได้ว่ากายและโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายถูกต้องริมฝีปากเบื้องบน หรือปลายกระพุ้งจมูก เป็นกายลมหายใจ เป็นโผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้องหรือสิ่งที่มาถูกต้องกายกายและโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่ถูกต้องกายมากระทบกัน ที่จุดนี้ในการหายใจส่วนอุระ กับนาภีนั้นไม่ทราบซึ่งความกระทบได้เป็นแต่เพียงความ รู้สึกว่านาภีที่พองขึ้น และยุบลงเท่านั้นแต่อันที่จริงนั่นตาม กายวิภาควิทยาลมหายใจนั้น ย่อมเข้าไปสู่ปอดแต่ว่าไม่สามารถจะกำหนดรู้ได้จะกำหนดรู้ได้ที่ความเคลื่อนไหว ของนาภี ที่พองขึ้นหรือยุบลงเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติกรรมฐานจำเป็นที่จะต้องมีนิมิตคือเครื่องกำหนดหมายจึงต้องกำหนดเอาที่นาภีที่พองหรือยุบว่าเป็นจุดที่สุดของการหายใจเข้าและเป็นจุดตั้งต้นของการหายใจออกและก็กำหนดอุระสมมติเอาว่า เป็นจุดกลางของการหายใจส่วนที่ริมฝีปาก เบื้องบน หรือปลายกระพุ้งจมูกนั้นเป็นจุดเดียวที่กำหนดลมหายใจเข้าออกได้แต่ว่า ก็ได้ด้วยกำหนด ทางกายและโผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้องดังกล่าวนั้นเพราะฉะนั้นพระอาจารย์และนักปฏิบัติ ทางกรรมฐานข้อนี้จึงมีนิยมกำหนดลมหายใจ เข้าออกนี้ที่ปลายกระพุ้งจมูกหรือที่ริมฝีปากเบื้องบนนั้นจุดหนึ่งหรือว่ากำหนดที่ นาภีที่พองหรือยุบหรือว่ากำหนดที่อุระเอง คือที่ทรวงอกข้างในพระอาจารย์ทางปฏิบัติบางท่านก็กำหนดที่อุระคือทรวงอกข้างในดังนี้ก็สุดแต่ผู้ปฏิบัติจะพอใจหรือจะทำได้สะดวก ในจุดไหนแต่ ท่านก็สอนให้ว่าในเบื้องต้นนั้นให้กำหนดทั้งสามจุดคือให้ทำสติตามดูลมหายใจเข้าจุดแรกก็คือปลายกระพุ้งจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนจุดที่สองก็คืออุระ หรือทรวงอกข้างในจุดที่สามก็คือนาภีและเมื่อหายใจออก ก็ตามดู จาก นาภีเป็นจุดที่หนึ่งอุระ เป็นจุดที่สอง ปลายกระพุ้งจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบน เป็นจุดที่สามให้ตามดูการหายใจเข้า หรือลมหายใจเข้า ตามดู การหายใจออกลมหายใจออกดังนี้อยู่บ่อยๆจนจิตรวมจึง ยุติ การตามดูทั้งสามจุดนั้นให้เหลือแต่จุดเดียวเหมือนอย่างว่า ในที่แรกนั้นเดิน ตามลมหายใจ เข้าลมหายใจออก ไปมา ไปมาทั้งสามจุดแต่ว่าเมื่อคุ้นเคยกับทางของการหายใจดีแล้วก็หยุดนั่งดูอยู่จุดเดียวคือบางอาจารย์ท่านก็สอนให้นั่งดูที่จุดปลายจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนบางอาจารย์ ก็สอนให้นั่งดูที่นาภีบางอาจารย์ก็สอนให้นั่งดูที่อุระภายในแต่เพียงจุดเดียวใน การปฏิบัติที่แรกนั้นสติก็เหมือนอย่างเดินเข้าเดินออกสามจุดแต่ว่าในขั้นต่อมานั่งดูอยู่จุดเดียวแต่ว่าให้รู้ทั้งหมดเปรียบเหมือนอย่างว่าคนนั่งไกวเด็กที่นอนในโอ่สำหรับไกวหรือว่า คนนั่งที่ โคนชิงช้า ดูเด็กที่นอนในชิงช้า แล้วก็ไกวเด็กไปไกวเด็กมาก็มองเห็นชิงช้าหรือมองเห็นเปล อูเปล ที่แกว่งไปแกว่งมาได้ตลอดเพราะฉะนั้น แม้จะนั่งดูอยู่ที่จุดเดียวก็มองเห็นลมหายใจที่เข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเมื่อเห็นอยู่ตลอดดังนี้จึงจะเรียกว่ามีสติตั้งอยู่ เป็นสมาธิ ในลมหายใจในเบื้องต้นของการปฏิบัติและในชั้นต้นนั้นลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็จะยาวเป็นปกติเรียกว่าหายใจจากต้นทาง คือปลายจมูก ปลายกระพุ้งจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนจนถึงนาภีขาออกก็จากนาภีจนถึงปลายกระพุ้งจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนดังที่เรียกกัน สามัญหายใจทั่วท้องอย่างนี้เรียกว่าเป็น หายใจยาวเข้ายาวออกยาวโดยปกติแต่เมื่อได้ตั้งสติกำหนดจนถึงขั้นนั่งดู ดังกล่าวร่างกายก็จะสงบเข้าจิตใจก็จะสงบเข้าเพราะสามารถที่รวมจิตใจได้เมื่อเป็นดังนี้ลมหายใจก็จะละเอียดเข้า คือจะสั้นเข้าตั้งตนแต่อาการของร่างกาย ในการหายใจคือนาภี ที่พองหรือยุบเคลื่อนไหว โดยโดยปกตินั้นจะเคลื่อนไหวน้อยเข้าพองยุบน้อยเข้าจนถึง การหายใจเข้าการหายใจออกก็จะเป็นไปคล้ายๆกับครึ่งท้องไม่เต็มท้องและเมื่อร่างกายละเอียดจิตใจละเอียดสงบ มากขึ้นอีกการหายใจ หรือลมหายใจนั้นก็จะเป็นเหมือนไปจด นาภีอาการเคลื่อนไหว ของนาภีก็จะน้อยเข้าน้อยเข้าจนถึงไม่เคลื่อนไหวแต่ความจริงนั่น ก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่แต่ว่าอย่างละเอียด อย่างนี้เรียกว่าสั้นเข้า เป็นไปเองเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติขั้นนี้จึงปล่อยให้เป็นไปเองไม่ตั้งใจจะทำให้ลมหายใจสั้นลมหายใจยาวแต่ให้เป็นไปโดยปกติ ซึ่ง ลมหายใจที่เป็นไปโดยปกตินี้ทีแรกก็จะต้องยาวหายใจทั่วท้องตามปกติและเมื่อได้มาปฏิบัติก็จะสั้นเข้าเองดังที่กล่าวนั้นฉะนั้นจึงให้ทำความรู้อยู่ตามเป็นจริงหายใจเข้าออกยาวก็รู้ว่ายาวหายใจเข้าออกสั้นก็รู้ว่าสั้นเป็นไปเองโดยปกติอีกอย่างหนึ่งเป็นการ ทำการหายใจ ให้ยาวหรือสั้นในการปฏิบัติเบื้องต้นเช่นต้องการทำให้ยาวเวลาหายใจเข้าเริ่มตั้งแต่เมื่อลมถึงปลายกระพุ้งจมูก หรือลมหรือริมฝีปากเบื้องบนก็ นับหนึ่งและเรื่อยไปจนถึง เก้าคือหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เมื่อถึงเก้าก็ให้ถึงท้องพอดี ที่พองขึ้นนี่ในการหายใจเข้า ส่วนในการหายใจออกก็เริ่มนับหนึ่ง ตั้งแต่เมื่อเริ่มหายใจออก จากนาภีเรื่อยขึ้นมาให้ครบเก้า เมื่อถึง ปลายกระพุ้งจมูกหรือริมปากเบื้องบนนับหนึ่งถึงเก้า ไปไปมามาดังนี้ เป็นการทำขึ้นนี่เรียกว่าหายใจยาวคราวนี้ การทำให้หายใจสั้นก็นับอย่างนั้นแหละ แต่ว่า ให้เหลือหกหนึ่งถึงหกเมื่อหายใจเข้า หนึ่งถึงหกเมื่อหายใจออกนี่เรียกว่าสั้น ให้สั้นเอาอีกนับเหลือแค่หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสามหายใจเข้าหนึ่งถึงสามหายใจออกปฏิบัติดังนี้ก็ได้ในการเบื้องต้นเป็นการ ทำการหายใจให้ยาวหรือให้สั้น ตามต้องการแต่ว่าการทำการหายใจนี่หากต้องการจะลองทำดูก็อาจจะ ทำได้ แต่ในการปฏิบัติเป็นประจำนั้น ก็ควรจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมดาของการหายใจและก็ให้เป็นไปยาวตามธรรมดาและเมื่อปฏิบัติจนถึงรวมจิตรวมใจได้ดี ก็สั้นเข้ามาเองปล่อยให้เป็นไปตามธรรมดาดังนี้จะดีกว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองดังกล่าวมานี่คือ ขั้นที่หนึ่งยาวขั้นที่สองสั้นเป็นการปฏิบัติในเบื้องต้นและเมื่อ สามารถ รวมใจได้ดีพอสมควรแล้ว ก็เลื่อนมาเป็นขั้นที่สาม คือสามศึกษาคือสำเนียก กำหนดว่าเราจะรู้กายทั้งหมด หายใจเข้าศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เราจักยุเราจัก รู้กายทั้งหมดหายใจออกข้อนี้ต้องมีการศึกษาคือความสำเนียกกำหนดด้วยเจตนาคือความจงใจว่าจักรู้กายทั้งหมดพร้อมไปกับหายใจเข้า พร้อมไปกับหายใจออกอันกายทั้งหมดนั้นท่านอธิบายกันอยู่เป็นสองอย่างอย่างที่หนึ่งเป็นคำอธิบายของพระอาจารย์ในชั้นเดิมว่ากายนั้นมีสองอย่างคือรูปกายอย่างหนึ่ง นามกายอย่างหนึ่งคือรูปนามนั่นเองรูปกายนั้นก็คือ กายที่เป็นส่วนรูปอันประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลม นี้เหมือนอย่างทุกคนมีกายที่นั่งอยู่เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่ เป็นที่สุดโดยรอบทั่วกายนี่คือรูปกายนามกายนั้น ได้แก่ใจหากจำแนกออกก็เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือพูดง่ายๆว่าใจ ประกอบด้วย ความรู้ ในความคิดอันเรียกว่าวิตกคือความคิดนึกต่างๆความรู้ ความคิดนึกต่างๆนี้คือใจให้รู้กายและใจนี้ทั้งหมดว่าบัดนี้ รูปกายนี้เป็นอย่างนี้ดังในขณะนี้ รูปกายนี้กำลังนั่งอยู่นี่นามกายคือใจของตนในบัดนี้เป็นอย่างนี้เช่นในบัดนี้ผู้แสดง ก็กำลังแสดงอยู่ ผู้ฟัง ก็ตั้งใจฟังอยู่ผู้แสดงก็ตั้งใจแสดงหรือว่าใจคิดไปทางไหนก็รู้แต่เมื่อ ใจคิดอยู่ในหน้าที่อย่างในบัดนี้ ผู้ฟัง ก็มีหน้าที่ฟังใจตั้งใจฟังก็แปลว่า ใจกำลังปฏิบัติหน้าที่ผู้แสดงก็ตั้งใจแสดงใจก็มีหน้าที่แสดงก็ให้รู้ใจของตนทั้งหมด คิดไปอย่างไรก็รู้แต่หากว่าคิดออกไปข้างนอก ผิดหน้าที่ก็นำใจกลับเข้ามา ตั้งไว้ เพื่อที่จะแสดงเพื่อที่จะฟังไปตามหน้าที่พร้อมทั้งกายนี้บัดนี้ก็กำลังนั่งอยู่ ในอิริยาบถนี้คือว่าศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่าเราจะรู้กายทั้งหมด ทั้งรูปกายทั้งนามกายนี้หายใจเข้าหายใจออกเป็นอันว่า ในขั้นนี้ให้รู้สองอย่างพร้อมกันอย่างหนึ่งก็คือว่ากายทั้งหมดอย่างหนึ่งก็คือว่า ลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกให้รู้สองอย่างพร้อมกันการรู้อย่างนี้ จะให้บังเกิดผลทำให้ ใจไม่ไปไหนเพราะว่ามีหน้าที่จะต้องรู้อยู่ถึงสองอย่างที่ต้องรู้กายทั้งหมด ด้วย จะต้องรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกด้วยพระอาจารย์ ในชั้นเดิมท่านอธิบายอย่างนี้พระอาจารย์ในภายหลังต่อมา ท่านอธิบายแคบเข้ามาว่าคำว่ากายทั้งหมดนั้นหมายถึงกองลมเพราะว่ากายแปลว่ากอง แปลว่าหมู่ แปลว่าประชุมเพราะฉะนั้นจึงหมายถึง กองของลมหายใจ หมู่ของลมหายใจ หรือประชุมของลมหายใจเพราะฉะนั้น จึงให้ทำความรู้ลมหายใจทั้งหมดโดยวิธีที่ได้อธิบายมาในเบื้องต้นแล้วคือให้ เดินตามดูลมหายใจทั้งสามจุดและ เมื่อเดินไปเดินมา ด้วยสติ ดูลมหายใจทั้งสามจุดนี้จนจิตรวมตัวเข้าได้ดีพอสมควรแล้ว ก็ลงนั่ง ดู ลมหายใจทั้งสามจุดนั่งดูให้รู้ให้เห็นทั้งสามจุดในขณะหายใจเข้า นะฮะจะในขณะหายใจออกอธิบายดังนี้เป็นการอธิบายที่แคบเพราะลมหายใจนี้ ก็ถือว่าเป็นกายอย่างหนึ่งเหมือนกันจึงจัดเข้าในหมวดกายก็เป็นการอธิบายที่ใช้ได้เพราะฉะนั้น หากถือตามอธิบายนี้ ก็ปฏิบัติ ดังที่กล่าวนั้น คือด้วยสตินี่เอง เดินดูนั่งดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกทั้งสามจุด ให้ครบทั้งสามจุดให้สติอยู่ทั้งสามจุดในการหายใจเข้า และในการหายใจออกไม่ตกหล่นให้ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เราจะรู้กายทั้งหมดหายใจเข้า เราจะรู้กายทั้งหมดหายใจออกข้อสี่ ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่าเราจัก สงบ ระงับ กายสังขารหายใจเข้าเราจักสงบระงับกายสังขาร หายใจออกกายสังขารนั้นแปลว่าเครื่องปรุงกายท่านอธิบายว่า ได้แก่ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี้เองได้ชื่อว่ากายสังขาร หรือเป็นเครื่องปรุงกายเพราะร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้ก็ด้วยมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกชีวิตของกายนี้จึงดำรงอยู่ถ้าดับลมเสียเมื่อใด ก็สิ้นชีวิตเมื่อนั้น กายก็แตกสลายเพราะฉะนั้นท่านจึงจัดเอาลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้ว่าเป็นกายสังขารเครื่องปรุงกาย ปรุงแต่งกายให้ดำรงอยู่ให้มีชีวิตอยู่แต่คราวนี้จะทำอย่างไร ในการระงับ กายสังขาร ไม่ทำให้สิ้นชีวิตไปหรือ ก็ตอบว่าไม่ได้มุ่งให้กลั้นลมหายใจเข้าออกก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนต้องหายใจเข้า ต้องหายใจออกไม่มีใครที่จะ หยุดได้หยุดเมื่อใดร่างกายก็แตกสลายเมื่อนั้น สิ้นชีวิตเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นระงับกายสังขารนี้ จึงมีความหมายว่าระงับการปรุงแต่งที่เป็นส่วนหยาบในการหายใจการหายใจนั้นก็ให้มีอยู่ตลอดเวลา แต่ว่างับ อาการที่เป็นส่วนหยาบอาการที่เป็นส่วนหยาบนี้ก็มีสองอย่างคือส่วนหยาบสำหรับ คนปกติที่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติคือเมื่อยังไม่ได้ปฏิบัตินั้นการหายใจทั่วท้อง โดยปกติก็ชื่อว่าเป็นปกติ ไม่ใช่หยาบ แต่ว่าหยาบนั้น จะต้องมีในขณะที่เช่นวิ่งวิ่งเหนื่อยหอบ หายใจหักหักหัก นั่นเรียกว่าหยาบนี่สำหรับคนปกติแต่ว่าสำหรับผู้ที่ปฏิบัตินั้น แม้การหายใจ ที่หายใจอยู่ โดยปกตินี่ ที่หายใจทั่วท้องก็ยังหยาบเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติรำงับนั้น จึงหมายถึงว่าคอยควบคุมการหายใจในขณะปฏิบัติให้เป็นไปโดยปกตินี้เอง เป็นขั้นตอนขึ้นไปไม่ไปบังคับหายใจสั้นหายใจยาวแต่ให้เป็นไปโดยปกติคือเมื่อ ลมหายใจละเอียดเข้า เพราะเหตุว่าจิตละเอียดสงบ กายละเอียดคือสงบ หายใจก็สงบเข้าอาการหายใจของร่างกาย ที่ปรากฏ เช่นท้องที่พองหรือยุบก็จะน้อยเข้าน้อยเข้า ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้นนั้น แล้วในขั้นนี้ก็จะต่อไปอีกหน่อยหนึ่งว่าเมื่อ จิตสงบมากขึ้นร่างกายสงบมากขึ้นอาจจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างทำให้เกิดอาการเช่นหอบหรือว่าเกิดอาการอย่างอื่น เช่นว่าร่างกายนี้เอง ที่ โอนเอ็น ไปข้างหน้าบ้างโอนเอ็นไปข้างหลังบ้างข้างๆบ้างหรือว่าเกิดอาการ เมื่อยเจ็บต่างๆของร่างกาย เป็นเหน็บบ้างอะไรบ้างเป็นต้นเหล่านี้เป็นเรื่องของกายสังขาร คือปรุงแต่งทางกายทางนั้นอันเกิดจากการปฏิบัติทางกรรมฐานข้อนี้หรือข้ออื่นก็ตามต้องตั้งใจระงับไม่ให้มีอาการเช่นนั้นเมื่อมีอาการเช่นนั้นบังเกิดขึ้นก็ให้ ทำความรู้ รู้แล้วก็ ให้จัดร่างกายของตนเช่นเรามีการ โอนเอ็นไปข้างหน้าข้างหลังข้างๆก็ให้ร่างกายของตนตั้งตรง ให้สงบเป็นปกติ หอบ ก็ให้ ทำจิตให้เป็นปกติ ไม่หอบหรือไม่ให้ขัดข้อง อึดอัดก็เหมือนกัน หรือว่าเมื่อยเมื่อยเจ็บ ก็จะต้องจัดการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่า ล้ำความเมื่อยเจ็บด้วยการเพ่งดูเวทนาเป็นต้นให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่โดยปกติไม่ให้มีอาการแทรกซ้อนอะไรเข้ามาและให้สงบไปสงบไป ลมหายใจก็จะสั้นเอาเองสั้นเอาเอง จนถึงรู้สึกว่าท้องเองก็ไม่พองไม่ยุบรู้สึกว่าหายใจแค่ ถึงอุระ จากอุระ ออกเท่านั้นแล้วต่อไปก็ไม่ถึงอุระเหมือนอย่างหายใจอยู่แค่ปลายจมูก แล้วต่อไปก็จะ รู้สึกเหมือนอย่างว่าที่ปลายจมูกก็ไม่ปรากฏแต่ความจริงหายใจ หายใจเข้าหายใจออกอยู่ปกตินั่นเองแต่ว่าอย่างละเอียดมาก ทำไมจึงละเอียดเพราะว่าร่างกายละเอียด และจิตใจก็ประณีตละเอียด ด้วยสันด้วยความสงบหรือด้วยสมาธิจิตรวมเป็นหนึ่ง ไม่วอกแวกไปข้างไหนดังนี้แหละ จึงจะถึงขั้นที่สุด ของข้อกายานุปัสสนา อันเกี่ยวแก่ลมหายใจเข้าออกนี้ ให้เป็นขั้นที่สี่ต่อไปนี้ขอขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป